ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 แข้งค่าตัวแพงประจำตลาดนักเตะมกราคม 2020 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับ 10 เออร์ลิงฮาแลนด์จากเรดบูลซาบวกไปบรูเซียดอร์ทมุนด์ค่าตัว 20 ล้านยูโร นี่คือดีลไฮไลท์ประจำตลาดซื้อขายนักเตะในครั้งนี้เลยก็ว่าได้หลังจากที่ฮาแลนด์สร้างผลงานได้อย่างน่าทึ่งในช่วงครึ่งซีซั่นแรกกับทางซาบวกทำให้ตลาดในครั้งนี้นะครับมีสโมสรใหญ่มากมายต้องการตัวหัวหอกวัย 19 ปีไปครอบครองซึ่งสุดท้ายก็เป็นเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับที่ได้ลายเซ็นผู้หนุ่มคนนี้ไปเซ็นซึ่งฮาแลนด์ก็ใช้เวลาไม่นานในการเข้าไปนั่งในหัวใจของแฟนบอลดอร์ทมุนด์หลังพี่แกซัดไปแล้ว 5 ประตูจากการลงสนาม 2 นัดซึ่งทั้ง 2 เกมนั้นเจ้าตัวออกสตาร์ทได้เป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้นนะครับ อันดับ 9 จารอตโบเวนจากฮาวซิตี้ไปเวสต์แฮมค่าตัว 21.3 ล้านยูโร กองหน้าวัย 23 ปีผู้นี้ย้ายมาเสริมทัพขุนค้อนในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดในครั้งนี้ เพราะว่าระหว่างการเจรจาค่าตัวกันนั้น นิวคาสเซิลเข้ามามีเอี่ยวกับดีลนี้ด้วยนั่นเอง ซึ่งบทสรุปสุดท้ายนะครับเวสต์แฮมก็ยอมทุ่มเงิน 21.3 ล้านยูโร บวกกับเงินโบนัสอีก 7 ล้านปอนด์เพื่อมัดใจอดีตต้นสังกัดของกองหน้ารายนี้ให้มาล่าตะข่ายในถิ่นลอนดอนสเตเดียมซึ่งการสัญญาครั้งนี้ผูกมัดจารอดโบเวนไปยาวๆ 5 ปีครึ่งเลยล่ะครับ อันดับที่ 8 ซานเดอร์ แบเก้จากสโมสรเก้งไปเชฟฟิลด์ค่าตัว 21.5 ล้านยูโร ก่อนหน้านี้แบเก้มีข่าวกับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างหงแดงและก็แมนยูที่สนใจดึงตัวไปร่วมทีม แต่ทว่าสุดท้ายก็กลายเป็นเชฟยูในการปิดดีลสอยดาวรุ่งผู้นี้ไปครองได้ด้วยจำนวนเงิน 21.5 ล้านยูโร นับเป็นสถิติแข้งแพงสุดของสโมสรไปเลย ซึ่งปัจจุบันนะครับแบเก้ติดทีมชาตินอร์เวย์ไปแล้วทั้งสิ้น 20 นัดยิงไป 1 ประตู ก็ต้องดูกันว่าแพงสุดของสโมสรจะมีผลงานอะไรตอบแทนทีมบ้างรอติดตามได้เลยครับ อันดับที่ 7 ปาโกอัลคาเซ่จากดอร์ทมุนด์ไปเบียเรอัลค่าตัว 23 ล้านยูโร ซีซั่นที่แล้วอัลกาเซ่ในสีเสื้อของดอร์ทมุนด์ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากจากสถิติการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมข้ามมาซีซั่นนี้หากว่ากันถึงตัวเลขอย่างเดียวหัวหอกชาวสเปนก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมมีผลงาน 7 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียง 15 นัดซึ่งจุดที่ทำให้เขาต้องย้ายออกจากถ้ำเสือเหลืองก็เพราะว่าการตกเป็นเพียงตัวสำรองและมันก็ยิ่งยากลำบากมากกว่าเดิมเมื่อทีมเสริมเออร์ลิงฮาแลนด์เข้ามาอีกรวมแล้วผลงานของเขาในทีมดอร์ทมุนด์ก็เลยอยู่ที่ 47 นัดซัดไป 26 ประตูอันดับ 6 ลูกัสตูซ่าจากลียงไปแฮร์ธ่าเบอร์ลินค่าตัว 25 ล้านยูโร นี่เป็นอีกหนึ่งแข้งหน้าใหม่ของเบอร์ลินประจำตลาดเดือนมกราคมนี้ ซึ่งตูซ่าได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากในฝรั่งเศส หลังพี่แกโชว์ฟอร์มได้แบบสุดสะเดาในสีเสื้อของลียง ซึ่งจุดเด่นที่ทำให้ตูซ่าได้รับความสนใจและพูดถึงเป็นอย่างมากนั่นคือการตัดเกมที่แข็งแกร่งไม่ใช่น้อย ซึ่งจุดเด่นนี้เองนะครับทำให้สื่อแดนน้ำหอมต่างยกย่องว่านี่แหละคือนิวกองเต้อย่างแท้จริง อันดับ 5 คริสตอฟ เปียเทคจากเอซีมิลานไปแฮร์ธ่าเบอร์ลินค่าตัว 27 ล้านยูโร นับเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์น่าแปลกใจมากพอสมควรที่สุดท้ายชื่อของเปียเทคจะมาลงเอยกับเบอร์ลิน เพราะถ้าหากคุณชมฟอร์มในช่วงแรกกับเอซีมิลานหรือกับเจนัวเขาน่าจะพัฒนาไปได้ไกลและย้ายไปร่วมสโมสรที่ใหญ่กว่านี้ แต่ทว่าด้วยผลงานที่ drop ลงอย่างชัดเจน และการตกเป็นตัวสำรองในสีเสื้อปีศาจแดงดำในช่วงหลังทำให้บทสรุปของเปียเทคก็เลยกลายเป็นแข้งคนใหม่ของหญิงชราไปในที่สุดล่ะครับอันดับ 4 สตีเวนเบิร์กไวจาก PSV ไฮโฮเฟนไปสเปอร์ค่าตัว 30 ล้านยูโร ภายหลังจากพี่ไก่ต้องเสียแฮร์รี่เคนจากปัญหาการบาดเจ็บไปทำให้ทัพตราไก่ตอนนี้ต้องเร่งหาแข้งตัวใหม่ เข้ามาทดแทนก่อนจะมาลงเอยกับแข้งความเร็วสูงอย่างสตีเวนเบิร์กไวหลังทีมปิดดีลจาก PSV ไอน์โฮเฟนได้ค่าตัว 30 ล้านยูโรเซ็นสัญญากันยาวถึงปี 2025 ซึ่งซีซั่นนี้แข้งชาวฮอลแลนด์ผู้นี้ลงสนามให้กับต้นสังกัดเก่าไป 29 นัดในทุกรายการยิงไป 6 ประตูพร้อมกับทำ 13 แอสซิสต์อันดับ 3 ไรเนอร์ จากฟลาเมงโกไปเรอัลมาดริดค่าตัว 35 ล้านยูโร นี่เป็นอีกหนึ่ง wonderkid ดาวรุ่งประจำฟุตบอลลีกดินแดนแซมบ้า ไรเนอร์เพิ่งจะมีอายุเพียง 18 ขวบเท่านั้นแต่ทางราชาชุดขาวยอมทุ่มเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสโมสรฟลาเมงโกก็เคยบ้าตั้งค่าตัวไรเนอร์ไว้สูงถึง 70 ล้านยูโร ก่อนที่ทางเรอัลมาดริดนะครับจะต่อรองจนราคาลดมาครึ่งหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้นะครับอยู่ในความสนใจของยักษ์ใหญ่ในสเปนอย่างบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดอีกด้วยครับอันดับ 2 เดยันคูลูเชฟสกี้จากปาม่าไปยูเวนตุสค่าตัว 35 ล้านยูโร หอกฟอร์มฮอตวัย 19 ขวบมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับปาม่าหลังตอนนี้กดไปแล้ว 5 ประตูจากการลงสนาม 24 นัดทำให้ยูเว่ยอมทุ่มเงินสูงถึง 35 ล้านยูโรกระชากตัวแข้งชาวสวีเดนรายนี้มาร่วมทีมพร้อมล็อกตัวจับเซ็นสัญญากันยาวถึงปี 2024 ก่อนที่ทีมจะปล่อยให้ปาม่าต้นสังกัดเก่านะครับยืมตัวไปใช้งานได้จนจบซีซั่นนี้ ดีลอันดับที่ 1 บรูโน่ แฟร์นันเดสจากสปอร์ติ้งลิสบอนไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่าตัว 55 ล้านยูโร เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากตำนาน 48 ชั่วโมงลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเคสของบรูโน่ แฟร์นันเดสภายหลังที่ว่ามีข่าวเชื่อมโยงกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าตอนนั้นลูกผมยังไม่ปฏิสนธิจนลูกผมลืมตาดูโลกมาเซ็นสัญญากันเพิ่งเสร็จซึ่งราคาทั้งสองสโมสรตกลงกันอยู่ที่ 55 ล้านยูโรหากรวมเงื่อนไขต่างๆราคาอาจจะพุ่งไปแตะหลัก 80 ล้าน พร้อมกับการเซ็นสัญญายาว 5 ปีครึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงสุดประจำตลาดนักเตะเดือนมกราคม 2020 นี้ เรียกได้ว่าดีลนี้ทำเอาแฟนผีหลายคนลุ้นกันปัสสาวะราดกางเกงเลยแหละครับก็ต้องดูกันว่าอันดับหนึ่งของตลาดนักเตะรอบนี้ฟอร์มผลงานจะดีแค่ไหนและนี่คือขอบสนาม TOP10 หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม